ค่ะสวัสดีค่ะกราบสวัสดี FC เนาะค่ะ ช่วงบ่ายๆบ่ายแก่ๆค่ะมื้อนี้วันที่25แล้วเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้มาจุดธูปเนาะค่ะเป็นตัวแทนขององค์ปู่ตาองค์ปู่ชีปะขาวค่ะ ได้มาจุดธูปขอแนวทางให้ FC เฮาอยู่องค์เจ้านางค่ะ หรือว่าองค์เจ้าย่าค่ะ
ถือว่าเนี่ยถือว่าถือไว้
ก็เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะค่ะ คนละไลค์คนละแชร์
ครับแม่ครูมาจุดธูปนะครับเสี่ยงทายหรือว่าเสี่ยงโชคนะครับ
อธิษฐานเสี่ยงทายใส่ธูปเนาะเตรียมดีเลยเนาะเอาพอมาจุดให้มัน
เขียนให้มันงามสัตว์ตะปู ง่าย อันนี้เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 9เสียนอยู่ตรงนี้2 3 4ครับเป็นองค์ญาเก้าเสียนนะครับ
จะสิได้เฮ็ดได้สร้างปู่ย่าเอ้ย คันเบิกทรัพย์สินเงินได้เปิดกุญแจบ่ได้มันก็ สร้างมันก็สำเร็จยากเนาะ อย่าอธิษฐานจิตไปนำกันเด้อ FC เด้อสาธุค่ะมื้อนี้แม่ครูมาเสี่ยงทาย
ครับผม
ใส่ธูปนะคะใส่ธูปแล้วก็ให้ทางสองเฮาทายให้เบิ่งนะคะ
ครับ
บรรยากาศที่วัดศาสนุบลวราราม ที่แม่ครูสร้างเพิ่งเสร็จนะคะ ถวายวันที่ 29 ตุลา
ค่ะ
2567นะคะ
ค่ะ
29ตุลาเด้อค่ะให้ว่าเดือนตุลาเดือนปีหน้าปีนี้นะจังสิครบปี
ครับผม
ค่ะเพิ่งสร้างเสร็จนะคะเพิ่งฉลองแล้ว
ครับ
กะจังใดกะขอเพิ่งพาบารมีองค์ปู่องค์ญานะคะเนี่ยองค์ย่าเก้าเศียร บารมีปู่ตาปู่ชีวขาว ที่ปกปักรักษาลูกหลานบ้านเมืองแล้วก็ให้เฮาได้เฮ็ดได้สร้างนะคะแม่ครูก็เป็นสะพานบุญนะคะพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ มานำมาด้วยใจใจเกินร้อยบ่สบาย บ่สบายก็มาแต่ว่าก็ พอไปได้มาได้นะคะ ด้วยใจด้วยกำลังแรงใจ คือลูกหลานปู่ตา นะคะบารับบริวารปู่ตา ค่ะให้กำลังแรงใจอาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมนะคะให้ได้สู่ต่อสร้างไปนำกัน
ค่ะ ค่ะแม่ครู
ค่ะ
สาธุ
สาธ
สาธุสาธุครับ
ุ
ให้ว่าทุกสิ่งอย่างนี่แหละสิ บังเกิดขึ้นได้ก็อยู่ในความสามัคคีของเฮานะคะของลูกของหลาน
ค่ะ
ค่ะเฮาก็มีแต่มาขอพรเพิ่นให้เป็นแนวทางนะคะ คือการเสี่ยงโชคทุกๆคนมีความหวัง
ค่ะ
ค่ะคันได้โชคได้ลาภก็ได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ปู่นาโคเก่าเสียนกำลังสร้าง
ค่ะ
ค่ะเอาเว้าจักหน่อย
ครับผม
อันดับแรกก็คือให้ลูกหลานปู่ สุขภาพแข็งแรงฮักกันแพงกัน
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆก็ช่องยูทูบเบอร์ทุกช่องเนี่ยก็ ให้รวยนำเพิ่นจะ
ค่ะ
สาธุ
มีกระ
สาธุ
สาธุ
จิตกระ
สาธ
ครับ
ใจได้ถ่าย
ุ สาธุ
รายการคลิปนั้นคลิปนี้ให้คนได้ฮู้ให้ FC ได้ฮู้นะครับ แต่ให้แม่ครูก็คือเป็นเสาหลัก
ครับ
ให้อยู่ดีสำบายสุขผู้สุขคนให้โชคดีเฮ็ด สิ่งใดก็ให้ลุล่วงด้วยดี
ครับ
ค่ะ
มีปัญหาก็ปรึกษากัน
ครับ
อยู่ในบริวารของปู่นี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ขออาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆที่
ครับ
FC ทุกท่านเป็นห่วง
ครับผม
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆครับผมคลำกินเอา
ค่ะ
ครับผม
สุขภาพเริ่มดีขึ้นแล้วขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
หมอว่าให้กินอาหารจืดๆไว้ซะก่อนเพราะฟื้นฟูไต
ครับ
นะครับเดี๋ยวน่าจะไข้ขึ้นมาอยู่ดอกความดันก็ลดลงแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
ตะกี้
<laughs> ความดันไม่คู่ขึ้นบ่
ความดัน
อากาศร้อนครับ
ความดันนี่
ค่ะ
130กว่ายามมื้อเช้าตะกี้มันแต่70
ค่ะ
ครับช่วงนี้อากาศร้อน
ค่ะ
ดี
อยู่
แต่ว่าแม่ครูขึ้นมา150กว่า
ขึ้นแล้ว
อากาศมัน
ขึ้นมาค่ะ
อันนี้มีเลขอันมีขึ้นมาแบบปริศนาดอก
โอ
ปริศ
้
ค่ะ
นาของแม่ครู่ความดันอะไรกับวันนี้106
158
เลย
อันนั้น50 56แล้วก็ความดันข้างต่ำนี่98
ค่ะ
98
อากาศมันร้อนนะครับ
โอ้ ค่ะ 98เด้อค่ะ
แต่ว่าแม่ครู่ไปบางหนึ่งหันเราก็ซีว่าเก้าเกียรติเด้อล่ะ
อืม
ค่ะ
อาหารบ่ายนี่ล่ะคิดว่าเนาะ
อาหารบ่ายติ
ครับเป็นแนวทางครับ
เพราะว่าหอปู่ตากะฉายาเก้าเก้าเกียรติ
ค่ะ
เฮาก็มาทำบุญเนาะค่ะมื้อนี้เนาะก็ถวายปูนแล้วก็เทิงอาหารการกินทางวัดว่าของเฮาเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
บ่ให้ขาดตกบกพร่องค่ะจังได๋ก็ดูแลซอยกันนะคะเพิ่นเป็นทางวัดนะคะเพิ่นก็บ่สามารถสิไปหาได้คือเฮาแต่ว่าเฮายังว่าเฮาใส่
ค่ะ
ใน กายของเฮานี่ล่ะเฮ็ดแทนเพิ่นนะคะเพิ่นก็เป็นแห้งค่ะเป็นแห้งเป็นแรงบันดลบันดาลหั่นล่ะให้เฮาได้เฮ็ดได้สร้างไปทุกอย่างทางวัดว่าอารามเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่จังได๋ก็รอติดตามเบิ่งถูกมันได้จักตัวละ
ครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะ
แล้วพูดเรื่องถูก
ที่แน่ๆก็
ปู
องค์เจ้าย่านะครับ
คือยิ้มแล้วรวย
ครับผม
วันนี้องค์เจ้าย่า
ค่ะ
แตงโมพา
ตัวผู้เขียน
ครับ
รวย
อีหลี
ตัวใด
ตัวใดค่ะ
เขตบักแอแ
เอา
เออ
ค่เรารวยนะ
ลงไปอย่าปากเดินมาแล้วตัวผู้เขียนอย่าปาก
โชค
ค่ะ
เห็นไหม
ดี
เออ
เห็นละตัวนึง
เอ
ครับ
มาเอาโชคเอาลาภนำกันพี่น้อง
ค่ะแต่ว่าแม่ครูเนาะค่ะแม่ครู
ต่อจริงใจ
นะครับ
ว่าปู่กระซิบ
ก็ให้รวยทุกช่อง
สาธุ
97ค่ะ
ที่ท่าอยู่แต่คือ
สาธุสาธุ
ให้รวยนะครับ
ค่ะเพิ่นก็ได้บุญคือกันเด้เพิ่นทาย
สาธุนำกันเด้อพี่น้อง
โชคดีเพราะว่า
อย่าไปด่าเพิ่นเพิ่นทายไปก็คือความหมายว่าบ่แม่นหยังหาลางเทื่อเฮาก็เห็นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะด่าฮอดยิ้มด่าฮอดแตงโม
ค่ะ
ด่าฮอดตอ
ที่ได้ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สื่อสารนะครับ
เพราะว่าคือเพิ่นสื่อเพิ่นสื่อสารไป
ค่ะ
คนทางบ้านหรือว่าต่างจังหวัดก็อาจจะบ่รู้เนาะค่ะบางเทื่อบางที่ก็เฮาก็พิจารณาเอาเนาะค่ะคือเพิ่นให้เป็นแนวทาง
แม่นครับ โปรดใช้วิจารณญาณ
ค่ะในการรับชมเนี่ยล่ะบางสิ่งบางอย่างคือแม่ครูพาเฮ็ดไปนั่นล่ะผู้ลางคนว่าโอ้บอกเลขบ่ถูกจักเที่
ครับผม
โอ้ตั้งแต่ผู้ฝันก็
ยว่าซั่น
ค่ะ
ยังบ่ถือเนาะ
ค่ะบ่ถือแต่ว่า FC ที่เพิ่นเนาะค่ะร่างกายสุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงเพิ่นนอนติดเตียงอยู่
เออ จับสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นปุ่มอยู่ก็ยังบ่ได้เนาะ
เพิ่นเบิ่งทางช่องเนาะแม่ครูเนาะค่ะ
แม่น เอาหาเที่ยมันเป็นจั่งซี้ได้พอคือคนเฮาบางเทื่อสิ้นหวัง
ค่ะ
อืม
เพิ่นเป็นเพิ่นป่วยสมมุติว่าเพิ่นเป็นเพิ่นป่วยผู้เฒ่าบ่สามารถสิไปไสได้นอนป่วยติดเตียงแม่นบ่
ค่ะ ค่ะแม่ครู ค่ะ
บัดนี้ลูกหลานเอาโทรศัพท์ไว้ให้พ่อให้แม่เบิ่งผู้เพิ่นป่วยติดเตียง
ค่ะ
ครับ
ได้เบิ่งเห็นฮอดแม่ครู
ค่ะ
เห็นฮอดอาจารย์สมจิตเห็นฮอดอันเฮาไปแสดงไสหม้องหันหม้องนี้แล้วก็ได้ฟังเสียงปู่ตาจังซี้นะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
โอ้ครับผม
เป็นคติธรรมสอนใจเพิ่นฟื้นมาได้แล้วเพิ่นก็สาธุอนุโมทนาสาธุบุญนำแม่ครูทุกบุญเด้อห้าเที่ยเพิ่นก็ฟูกลอตเตอรี่เพิ่นเอาไปขายให้ว่าซั่น
ค่ะ
นอนติดเตียงอยู่ก็ได้สองใบหน้าสาม
ค่ะ
แปลกแปลกเด้เนาะ
ตัว นี่ล่ะ
ค่ะได้สร้างบุญอีกเลย
ผู้ที่ถือรางวัลที่หนึ่งนี่ซื้อสองใบก็ถือ
ได้สร้างบุญอีกยังล่ะ
โอ้ยสาธุเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
นี่ล่ะคือแรงบันดลบันดาลเพิ่นก็มีกำลังใจเกิดขึ้นโอ้แม่ครูปานได้สิได้ยินเสียงปู่ตาเนาะซั่นเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปู่ตาแล้วก็ฝากอยู่แล้วว่าฝากคิดฮอดลูกหลานทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็ ช่วงนี้พักไว้ก่อนปู่ว่าให้แม่ครูทำงานก่อน ค่ะเพิ่นก็สิได้ฟังอยู่ดอกค่ะเสียงปู่ตาบ่นานเกินรอ
มันสิโศกมันบ่ยากดอก
ครับผม
เพิ่นก็ให้จังซี่ล่ะแม่นบ่ได้ยินเสียงปู่ตาเป็นแม่ครูเป็นชื่อให้นะคะ
ซื้อ อืม
ครับผม
ก็รับรู้เนาะค่ะข่าวสารคือเก่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ะที่เฮ็ดที่สร้างไปก็ทายทำให้ FC เบิ่งว่าหันยิ้มกับแตงโมกับพ่อเขียนบักแอนะคะพร้อมกับต่อกิ่งใจเพิ่นก็
ครับผม
ค่ะ
ไปทายกำลังโครงสร้างเฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะ
กำลัง สร้างปูนาโคนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสร้างเสร็จเรียบร้อยกับองค์เจ้าย่านะครับนี่เนาะ
บางหันปู เขียนไว้หยังก็เครื่องบิน
ค่ะ
เครื่องบินนั่น เบื่อหยังก็อันเที่ยวสุดท้าย
ค่ะ
ครับผม
ห้างเป็นห้างแล้วว่าสิกล้าเสี่ยงบ่งวดในวันที่หนึ่งห้างเป็นห้างแล้วว่าเราเขียนแล้วว่าเบิ่งเลขจนบ่เห็นบัดนี้ก็มาเขียนใส่ในบัดนี้ชัดเลยยิ้มบ้าเป็นตัวเราเขียนหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับมาลุ้นกันครับว่าจะตรง
ค่ะ
เอาจะรุ่นครับ
กันบ่
ขึ้นมาแล้วครับ 47
รุ่นโชครุ่นโชค
สี่เจ็ดมาแล้ว
47คือ 41
47 เลข7นั่นล่ะ
ไปเบิ่งดี
เดี๋ยวให้เบิ่งให้
ค่ะ
มันเป็นหนึ่งหนึ่งไหม
เร็วๆกันครับจะพอดโซเล
ๆใส่แต่โม่ย่างไปว่อนสิลบกว่า
เลขหนึ่งจะบ่หนึ่ง
ค่ะ
เอาไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องนะครับ
บ่พระผู้เขียนกันเป็นเลขเซียน
ว่าเลข7 เหรอเนาะมันหนึ่งนะ
ครับมาลุ้นน้ำกันเนาะครับว่า
หนึ่งก็คือ
รุ่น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 
บ่เจ็ดกับหนึ่งทันละเอา
รอลุ้นค่ะ
เอาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด
ได้เด้อปู่ย่าเอ้
อครับผม
ยจักสีหยังล่ะ
นี่ยังล่ะจังเบิ่งเอาไปเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ป้าสี่คืองามแท้
นั่นบ่แตงโมคือปูเขียนเลขสี่ใส่นะเพราะว่า
นะครับ อ๋อนะครับ
ค่ะเพราะว่าผู้เขียนเป็นเลขไทยเนาะค่ะ
ปูเราเขียนก่อนหมู่เด้อ
เนาะมึงนะ
ค่ะ
เขียนก่อนอันนั้น
เพราะว่าสูตรมันก็มีแต่เลขไอ้ นี่เลขอาราบิก
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นหมดๆก็
เลข
สูตรสมัยใหม่
จะยัง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ
เขาปูเราเขียนเป็นเลขไทยด้วยเนาะ
นะครับ
เราเขียนเป็นเลขสี่ไทย
คือองค์ยาครับองค์เจ้าย่านะครับอันนี้
อันนี้ก็เป็นสี่แหละพอยิ้มสี่ตัวแรกแล้วเขาเราก็เขียนสี่ตัวแรก
องค์เจ้าย่านะครับ
แค่สิเป็นเจ็ดเป็นดี
ขอพรนำกันพี่น้องนะครับ
ครับมาลุ้นตัวสามสามตัวครับ
นี่แหละค่ะวันที่สร้างเสร็จนะคะสร้างเสร็จวันที่29
แม่นครับ
ตุลา 2567ปีหน้าก็27โอ้ปีหน้าก็29 นั่นว่า 27จะว่าแต่แต่27นี่ก็ได้
ปีหน้าก็ 29
สาธุบุญนำกันให้พี่น้องเด้อนะครับขอโชคขอลาภให้โชคให้มา
ตุลา
สามตัวมาไป
ยัง
ตัวที่สามกำลังมา
รอซับ
สาธุครับนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่
ก็เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนครับ ครับ
เข้ามาเอาโชคนี่พระ
ของแท้เลย
อาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับ พระอาจารย์สุวรรณ <laughs> กลับมาจากอินเดียแล้วบ่ครับพระอาจารย์
มาแล้วมาแล้ว
นะครับนี่แหละคือวัดป่าธนบลเนาะ
เป็นเลขสองหรือเลขตัวใด สองเนาะ
ทางบ้านเขื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัด
472 หรือว่าตัวที่สามกระกำกวมนี้เนาะค่ะเป็นสี่อีกก็ได้ค่ะ
แม่น ตัวหนึ่งตัวที่สองกับกำ